กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคยเนาะแลนสล็อต Channel เพื่อนครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกม Lucky Neko หรือว่าไอ้แมวนรกครับเพื่อนครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงนะในกลุ่มโกไทม์ของเราใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับเพื่อนครับก็จะมีการแจ้งเกม PG Joker แล้วก็ Pragmatic ค่ายละ4เกมเนาะสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบโกไทม์ได้ครับเพื่อนครับหรือว่าผมพอดีรอบนี้ผมไปดูเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งฮะคุณขวัญเนาะนี่ถอนมาครับเพื่อนครับแล้วก็เขาไปแตกเกมนี่เกมแมวครับเพื่อนครับเขาบอกว่าถอนมาฮะอ่ะได้เกมแมวมาเดี๋ยวผมขอลองตามนิดนึงครับเพื่อนครับอ่ะประมาณนี้เนาะกับกลุ่มโกไทม์ของเราครับเพื่อนครับยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกม Lucky Neko หรือว่าไอแมวนรกครับเพื่อนครับไปฮะ โอเคมาครับเพื่อนครับในรอบนี้เราทุนมาที่352 บาทเนาะมาลองตามกับเกมแมวดูเนาะอ่ะเริ่มจาก bet 4ครับเพื่อนครับเล่นอย่างละ10หมุนนะ ลองดูฮะว่าหน้ารายมันได้กินดีหรือเปล่าครับเพื่อนครับ สมาชิกในกลุ่มไปแตกมาก็ต้องไปตามครับเพื่อนครับหลายรอบแล้วที่เรามาตามจากสมาชิกในกลุ่มโอ้โหดอกนี้สวยครับเพื่อนครับ เป็นชุดเพื่อนเอ๋ยเอาเรื่องเจช่องหนึ่งเพื่อนโอ้โหยังมีซูชิครับเพื่อนครับ แม่วายลึกไปหน่อยไม่มีเจเนาะ <laughs> พูดยังไม่จบเนาะบอกว่าเราไปตามสมาชิกในกลุ่มมาหลายรอบครับเพื่อนครับแล้วก็มีโอกาสแตกนะอ่ะรอบนี้ขออีกสักรอบครับเพื่อนครับที่มาตามเนาะมา bet 4ก็โอเคครับเพื่อนครับแต่ขอลองเพิ่มดูนะ bet 6ครับเพื่อนครับดูซิว่าวันนี้มันจะเข้าฟรีให้เราหรือเปล่าครับเพื่อนครับโอ้โหแม่ง bet 6ดูดยับครับเพื่อนครับโอ้โหแม่ง เชี่ย bet 6ยับยับเลยครับเพื่อนครับโดนดูดฮะ มา bet 10ครับเพื่อนครับลองดู bet 10มันโดนดูดแบบ bet 4หรือเปล่าเนาะ ใช้ได้ครับ bet 10คำนวณมาหน่อยก็ดีนะเอาให้ใจชื้นบ้างครับเพื่อนครับ อ่ะโอ้โหแมวทองเพื่อนเอ๋ยหมับไปโอ้โห74 บาทแม่งอย่างเบาครับเพื่อนครับ แม่ถ้าแมวทองเข้ามาในแบบ ฟรีสปินเนาะแบบนี้น่าจะ work ครับเพื่อนครับ แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะ ได้อยู่หมับไปเพื่อนแม่แมวทองมาบ่อยเหลือเกินสวยเพื่อน bet 10คำนวณดีครับเพื่อนครับใช้ได้ มาต้องจัดแล้วครับเพื่อนครับ30หมุนจัดปุยจัดปุยเพื่อนเอ๋ย มาฮะ อุ้ย อุ้ยแบบพี่หนุ่มอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยมาแล้วครับเพื่อนครับมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาจินุแหมปะโถเอ้ยนึกจะเข้าให้อ่ะยังมีลุ้นครับเพื่อนครับดูซิว่ามันจะเข้าหรือเปล่าหมับหมับไว้เพื่อนโอ้โห เวนเอ้ย แม่มา3ตัวให้กูลุ้นเก้ออีกแล้วครับเพื่อนครับแต่คำนวณนอกอยู่ใช้ได้ ไม่เข้าฟรีก็ไหนๆก็แตกมันซะหน่อยครับเพื่อนครับ โอเค มีคำนวณมีอะไรอยู่เนาะถือว่าไม่น่าเกลียดครับเพื่อนครับโอเคพัดช่องหนึ่งเพื่อนโอ้โหเป็นคิวซะ คูณมาหมับเข้าไปโอ้โห4 บาทปะโถเอ้ย พัดแม่งไม่ลงมาให้อีกโอ้ <laughs> ลองดูไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับ เรายังถือว่าเท่าทุนเนาะ ไม่ขาดทุนเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ ปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บพอบอกไม่ขาดทุนครับเพื่อนครับโอ้โหแม่งมึงดูดยับเลยไอ้เวนโอ้มารุ่นอีกแล้วครับเพื่อนครับมาช่องน้อยเหลือเกิน ช่องน้อย แม่งเอ้ยหมดคำซิว่าวปะโถเอ้ยโอ้โหดอกนี้เพื่อนหมับเข้าไปโอ้โห96 บาทสวยฮะ สวยเพื่อนต่อเนื่องมาหมับโอ้โห6 บาทเบาครับเพื่อนครับแต่มีต่อเนื่องไป มันต้องแตกบ้างเพื่อนเอ๋ยนี่150 บาทครับเพื่อนครับ ถือว่าแตกนอกได้อยู่นะ มา เดี๋ยวผมขอย้ำสักรอบครับเพื่อนครับอีก30หมุนนะ มันมา scatter 3ตัว3ตัวแบบนี้มันจริงๆมันน่าจะเข้าแล้วน้องจริงๆอ่ะ ลองดูฮะ30หมุนนี้มันต้องเข้าแล้วครับเพื่อนครับ มาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนโอ้โห ไม่เอ้ยชิบหาย สวยครับเพื่อนครับคูณไปเพื่อนหมับเข้าไปโอ้โหเบายังเบาฮะเคช่องหนึ่งเพื่อน สาหร่าย สาหร่ายถึงครับเพื่อนครับ โอ้โหจริงๆคำนวณดีแต่มันไม่มีตัวแมวมาเนาะแมวทองถ้ามีมาก็แบบ มันมีโอกาสแตกนอกครับมันต้องมีแมวทองเนาะในการคูณครับเพื่อนครับ ยิ่งมาเยอะมันยิ่งแตกนอกโอกาสแตกนอกสูงครับเพื่อนครับ แม่นี่ก็ยังเบาครับเพื่อนครับโอ้โห8 บาทปะโถเอ้ยได้กินไม่สวยเสือกมีแมวทองอีเวน อะเจโอ้โห หรือว่าวันนี้เราจะโดนครับเพื่อนครับ เราจะโดนไหมเอ่ยจะโดนใช่ไหม โดนใช่หรือเปล่าโอ้โห หมับเข้าไปเพื่อน อ่ะยังพอได้กลับมาบ้างครับเพื่อนครับนิดๆหน่อยๆเนาะ โอ้โหถ้า bet นี้ bet 10ไม่เข้าเดี๋ยวผม ขอ ลองขึ้น bet สูงซะโอ้โหแม่งไม่ work ว่ะเพื่อนเอ๋ยไม่ยอมเข้าครับเพื่อนครับมาลอง bet 10ไอ้ bet 20ครับเพื่อนครับ30หมุนเนาะจับไปครับเพื่อนครับมึงต้องเข้าแล้วจังหวะนี้เพื่อนสวยมีคูณครับเพื่อนครับหมับเข้าไป30 บาท ยัง combo ต่อเนื่องสวยงามจัดจ้านจัดจ้านอะได้มาบ้างครับเพื่อนครับโอ้โหกรองดอกนี้แม่ไม่มีแมวทองครับเพื่อนครับจริงๆน่ามีแมวทองนี้มันน่าจะได้มากกว่านี้ครับเพื่อนครับ โอ้โหหมดชิบหายหมด คำนวณมาเลยเพื่อน แม่ comeback มาบ้างเพื่อนเอ๋ยโอ้โหสาหร่ายไม่ถึงครับเพื่อนครับ รอบนี้กูน่าจะโดนแน่เลยเพื่อนเอ๋ยโอ้ยหมด106 บาทสุดท้ายครับเพื่อนครับ แม่งเอ๋ยชิบหายมาโอ้โหสุดยอดครับเพื่อนครับแม่มันต้องอย่างนี้สิเลือกเข้าถูก bet ครับเพื่อนครับมาเข้า bet 20แบบนี้มันก็ กรี๊ดจ๊าดเลยครับเพื่อนครับโอ้ยดอกแรกว้าวไปครับเพื่อนครับไอชิบหาย ดอกสอง มึงจะจ่ายไหมเอ่ยพัดดอกนี้ครับเพื่อนครับหมับเข้าไป200 บาทใช้ได้โอ้โหมีวายไม่มีตัวกินอีกแล้วครับเพื่อนครับ7หมุนฮะต้องลุ้นกันนะว่ามันจะโอเคหรือเปล่าโอ้โห ว้าวอีกแล้วครับ มาเบาไปเจเบาไปหน่อยเพื่อนสาหร่ายโอ้โหชิบหาย ยังได้248 บาทอยู่ครับเพื่อนครับ ว้าวอีกแล้วฮะคูณ16แล้วครับเพื่อนครับแต่แม่งไม่มีตัวกินครับเพื่อนครับไม่มีตัวแดกเลยไอ้แมวนรกโอ้โหมาเพื่อนสวยต่อเนื่องไหมโอ้ยเจมาเพื่อน576 บาท แบบนี้ก็ได้อยู่ครับเพื่อนครับไม่ทุเรศทุลังเกินไปครับเพื่อนครับ แม่116 บาทครับเอ้ย1,016 บาทครับเพื่อนครับ2หมุนสุดท้าย อ่ะตัวคูณมาขอสักดอกเพื่อนไอ้แมวขอสักดอก เวนเอ้ย1,016 บาทนะเข้ามาฟรีใน bet 20พอดีกว่าครับเพื่อนครับอ่ะเดี๋ยวผมปัดเศษสักหน่อยดีกว่าเนาะมาฮะให้เหลือสัก พันถ้วนๆเนาะ ลองดูครับเพื่อนครับ แต่ถามว่ามันเลือกเข้ามาใน bet ถูกไหมก็ใช้ได้เนาะเข้ามาใน bet 20ก็ไม่น่าเกลียดเกินฮะได้มาพันกว่าบาทเนาะโอ้โหแม่พอกูจะหยุดมึงกูจะเอาแบบพันถ้วนมึงก็ คูณมาเพื่อน เอาหน่อยมาสั่นสู้เพื่อนเอ๋ย โอเค 1,200 1,100 ปัดอีกสักหน่อยครับเพื่อนครับเอา 1,100 ถ้วนแล้วกันเนาะ มันไม่มี bet 3อ่ะ 1,100 บาท 1,101 บาทครับเพื่อนครับผมไม่เล่นต่อเนาะถือว่ามันเข้ามาในถูก bet ครับเพื่อนครับเข้ามาใน bet 20นี่ก็ใช้ได้ฮะไม่น่าเกลียดเกินนะก็เอาทุนที่300 บาทได้มา 1,101 บาทก็โอ้ใช้ได้ก็เท่าไหร่เนี่ย700 800 800ประมาณนั้นครับเพื่อนครับก็โอเคครับเพื่อนครับก็ดีรอบนี้ไปตามสมาชิกในกลุ่มอีกแล้วครับเพื่อนครับแล้วก็แตกมาอีกแล้วเนาะก็ไม่ได้แตกเยอะแต่ถือว่าแตกนะอ่ะก็กลุ่มโกทางครับเพื่อนครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะและสล็อต Channel ครับไปแล้วฮะ bye ฮะ